สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดต ทุเรียนพันหมอนทองทรงกิ่งกระโดง รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่นะครับตอนนี้ผมย้ายโซนแล้วนะครับเอามาตั้งจำหน่ายแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ เปิดจำหน่ายที่ราคาต้นละ200บาทหน้าสวนนะครับ ราคาหน้าสวนนะครับต้นละ200บาทนะครับก็เพื่อสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับก็ สั่งซื้อได้เลยมาที่สวนได้เลยนะครับหรือ ใช้บริการแบบลงกรงหรือ รถเช่าได้ครับ นี่คือ3ประเภทนี้นะครับราคานี้ ก็เป็นทรงกิ่งกระโดงครับตอนนี้ผมย้ายมาจากโซนด้านหน้านะครับเอามาเข้ามาอยู่ในโซนจำหน่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดเรียงจัดร่องให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ พร้อมจำหน่ายนะครับรุ่นนี้คือพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับก็คือมาเลือกมาดูมาชมกันได้นะครับ ตั้งให้ดูสักต้นหนึ่งสิยกให้ดูสักต้นสวยๆ
อืม
200 บาท200 บาทนะครับ
เอาต้นเล็กๆพอนะบอสนะ
เอาต้นเล็กๆพอนะ
อ่ะเล็กๆพอ
อย่างนี้เอาโดนไปเอาที่เจมา200 บาทนะครับนี่สวยๆกันอย่างนี้นะ ก็ใครที่สนใจ หมอนทองทรงกิ่งกระโดงนะครับ ทรงกิ่งกระโดงรุ่น200 บาทก็ถือว่าสูงแล้วนะ สูงมากนะครับสูงได้ประมาณเอวเลยนะเนี่ยประมาณเอวเลยเดี๋ยวลองเทียบดูว่าสูงประมาณเอวเราเท่าไหร่ นี่มายืนเทียบข้างๆดูนี่นะครับยืนเทียบกับคนนี่นะ ก็เอวเขานะครับเอวเขานะ สวยงามนะครับ200 บาทเท่านั้นรุ่นใหม่แล้วนะครับใครที่อยากได้ ทุเรียนพันหมอนทองนะครับระบบรากพร้อมนะครับพร้อมปลูกนะครับไม่ต้องไปตัดรากแล้วนะครับไม่ต้องตัดรากเป็นไม้รุ่นใหม่จริงๆไม้รุ่นใหม่จริงๆครับ ถ้าสนใจมาได้เลยครับกับเรานะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ วันนี้ผมจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอชัดๆนะครับ record วันเลยที่ผมบันทึกนะครับวันที่11เดือน7ปี65ครับวันจันทร์ 10:18 น. 6 วินาทีตรงนี้ อันนี้เราไปเอาจากแปลงหน้าด้านหน้ามานะครับเพื่อมาวางจำหน่ายคัดมาแล้วครับเพื่อเป็นแถวเป็นร่องนะครับเดี๋ยวทีมงานผมอีกภาคส่วนหนึ่งเนี่ยครับเขาก็จะมาจัดร่องนะครับหรือถ้าคุณอยากได้โตหน่อยนะครับรุ่น350ก็มีครับรุ่น300มี350มีนะครับลองดูได้นะครับ แต่รุ่นนี้คือ200บาทนะครับเรียกว่า ราคารุ่นนี้นี่เร้าใจจริงๆแน่นอนครับเป็นไม้รุ่นใหม่พร้อมปลูกนะครับไม่ต้องไปตัดลงตัดรากอะไรทั้งนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับรากเดินดีสมบูรณ์นะครับดูยอดแทงดีนะครับ สมบูรณ์ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ คลิปวิดีโอนี้ประมาณ2นาทีกว่าๆนะครับ มีลูกค้ามาแล้วนะครับ ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นครับหมอนทองรุ่นใหม่ ต้นละ200บาททรงกิ่งกระโดง แล้วพบกันครับสวัสดีครับ